เรื่องเล่าจากอาโป ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ ตะปูสะกดวิญญาณณปากทางเข้าป่าช้าวัดหงพรายในยามวิกาลดึกสงัด ปรากฏเงาดำตะคุ่มของผู้บุกรุกสองร่าง หนึ่งในสองเป็นชายฉกรรจ์ร่างสูงใหญ่มีอาการลังเลอยู่ในที ก่อนจะหันไปถามชายสูงอายุชุดดำอย่างเกรงใจ
คืนนี้เลิกพญาผีจับท้องฟ้า ผีสางมีฤทธิ์เดชผิดธรรมดา ท่านอาจารย์จะพาฉันบุกป่าช้าในคืนวิปริตอย่างนี้นะหรือ
เอ็งจะกังวลอะไรวะ ชื่อหมอครุมจอมขมังเวท เป็นที่ยำเกรงของบรรดาภูตผีอยู่แล้ว เอ็งไม่ต้องกลัวหรอก
ไม่ใช่ลังเล ฉันเพียงแต่เกรงว่า ซ่อนกลิ่นมันจะเปลี่ยนสภาพเป็นผีดิบ หมดโอกาสชุบชีวิตนะอาจารย์
เฮ้ย ก่อนยามสี่คืนนี้ มันยังมีสภาพเป็นปกติเหมือนเดิมทุกอย่าง วางใจได้
ถ้าท่านอาจารย์รับรองอย่างนั้นฉันก็เบาใจ
เงาดำตะคุ่มทั้งสองร่าง บุกฝ่าความรกชัฏเข้าสู่ใจกลางป่าช้าต่อไปอีก กระทั่ง แลเห็นเปลวไฟกระสือหลายดวง ลุกวูบวาบอยู่เรื่อยๆยอดไม้เบื้องหน้า หมอครึ้มจึงเปล่งอุทานอย่างปิติ
เปลวไฟนั่นหมายถึงภูตผีเริงระบำ อาถรรพ์ป่าช้าเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว ท่องคาถาป้องกันผีได้ไอ้เล็ก
กำชับสิทธิ์ขาดคำ หมอครึ้มหยุดยืนจังก้าอยู่ณจุดที่เป็นใจกลางป่าช้า เปิดไฟฉายส่องดูพื้นดินอันนูนสูงเบื้องหน้า ซึ่งหมายถึงมีศพเพิ่งถูกนำมาฝังไว้ไม่นานเท่าใดนัก
ร่างนางซ่อนกลิ่นลูกสาวหมอเมฆฝังอยู่ตรงนั้น ลงมือขุดขึ้นมาเดี๋ยวนี้เร็วเข้าไอ้เล็ก
ไม่ต้องรอให้ออกคำสั่งซ้ำสอง นายเหล็กรีบใช้พั่วตะกุยดินอันร่วนซุย เนื่องจากเพิ่งกลบฝังแค่สองคืน ด้วยเรี่ยวแรงปานกระทิงเปลี่ยว ไม่นานโลงศพก็ถูกฉุดลากขึ้นสู่ผิวดินอีกคำรบหนึ่ง หมอครึ้มยิ้มพอใจ
เร่งงัดฝาลงออกมา เร็ว แล้วเอ็งจะได้เห็นเดี๋ยวนี้ว่า ศพนางซ่อนกลิ่น ที่พบจุดจบด้วยยาสั่งของหมอครึ้ม มีสภาพเหมือนคนนอนหลับ ไม่ขึ้นอืดเขียวคล้ำ เหมือนศพคนธรรมดาทั่วไป
เสียงเอียดเอียดแหลมเล็กดังเสียดแก้วหูในความสงัด เมื่อนายเหล็กใช้ค้อนหางเหยี่ยวงัดตะปูที่ฝาโลงให้แง้มขึ้นทุกตัว ครู่เดียว ฝาโลงก็ถูกนำไปวางไว้บนเนินดิน เผยให้เห็นศพสาวสวยที่นอนสงบนิ่งอยู่ภายในโลง
ศพยังดูเปล่งปลั่งสดชื่นใช่ไหม <laughs> ช่างน่าขำนัก ไอ้เมฆ คุยเครื่องคำโตว่าเป็นยอดนักคาถาชั้นเดียวกับข้า เอาเข้าจริงก็สิ้นปัญญา จะชุบชีวิตลูกสาวให้ฟื้นคืนชีพจากความตายได้ <laughs>
ศพยังดูสภาพดีอยู่เลยอาจารย์
ไอ้เมฆต้องระทมทุกข์เพราะยโสเกินตัว ไม่ไว้หน้าแม้กระทั่งข้า ที่อุตส่าห์ทอมตัวไปสู่ขอนางซ่อนกลิ่นให้ไอ้เล็กลูกศิษย์ก้นกุฏิของข้า ก็ควรแล้วที่มันจะสูญเสียลูกสาวสุดที่รัก คนได้ประโยชน์เป็นไอ้เล็กลูกศิษย์ข้า ด้วยคาถาของข้า บรรลุถึงขั้นฝ่าฝืนกฎแห่งความตาย ข้าจะชุบชีวิตนางซ่อนกลิ่นให้ฟื้นคืนชีพเดี๋ยวนี้
กล่าวขาดคำ ก็ล้วงเอาตะปูยาวสี่นิ้วขึ้นจากย่ามสะพายไหล่
นี่คือตะปูปลุกวิญญาณ เคลือบด้วยกระดูกผีป่นละเอียดร้อยแปดป่าช้า ตอกมันลงไปที่หน้าผากศพเดี๋ยวนี้
นายเหล็กรับเอาตะปูไปทำตามประกาศสิทธิ์หมอครึ้ม วิบตาที่ตะปูปลุกวิญญาณจมหายไปกลางหน้าผากศพ สิ่งมหัศจรรย์พลันอุบัติขึ้นต่อหน้าต่อตานายเหล็ก
ซ่อนกลิ่นขยับตัวลืมตาได้แล้วอาจารย์
อย่าเพิ่งรีบด่วนดีใจไปไอ้เล็ก
อ้าว
นายเหล็กครางอย่างวิตกกังวล
ตอนนี้นางซ่อนกลิ่น ยังมีสภาพครึ่งคนครึ่งผี ตะปูกายสิทธิ์หลุดพ้นหน้าผากเมื่อไร มันจะกลายเป็นผีเมื่อนั้น
อ้าวแล้วจะทำยังไงกันดีล่ะท่านอาจารย์
แต่ก็อย่าเพิ่งตกใจไป จงเอาด้ายสายสิญจน์เส้นนี้ คล้องข้อมือนางซ่อนกลิ่นไว้ อำนาจลี้ลับของด้ายปลุกเสก จะทำหน้าที่สะกดเจตภูตมิให้ออกอาละวาด
เอ๊ ถ้าอาจารย์พูดอย่างนั้น ก็เท่ากับฉันได้เมียเป็นคนครึ่งผีนะสิ ถ้าตะปูกับด้ายสายสิญจน์มีอันเป็นไป ฉันมีตกเป็นเหยื่อผีเฮี้ยนหรือท่านอาจารย์
เอาเป็นว่าตอนนี้เอ็งควรยินดีที่นางซ่อนกลิ่นลุกออกจากโรงสำเร็จ ตะปูกายสิทธิ์ของข้า ช่วยให้มันกลายเป็นผีดิบได้ชั่วคราว ส่วนเอ็งต้องบุกเข้าป่าดงพญาเย็น ขุดหายาอายุวัฒนะมาต้มเคี่ยวให้มันดื่มกิน เมื่อนั้นนางซ่อนกลิ่นถึงจะฟื้นคืนชีพได้สมบูรณ์แบบเหมือนคนธรรมดาทั่วไป ฮ่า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 
กำชับกำชานายเหล็ก เฉกเช่นอาจารย์พึงห่วงใยศิษย์ก้นกุฏิแล้ว อาจารย์ครึ้มจอมขมังเวทก็ผละไปตามวิถีทางของนักคาถา เปิดโอกาสให้นายเหล็กจูงมือสาวคนรักคืนสู่เรือนหออันเป็นเรือนไม้ใต้ถุนเตี้ย ซึ่งปลูกสร้างไว้รอท่าเนิ่นนานเต็มที อันหนึ่งเล่า อันว่าสาวซ่อนกลิ่นคนนี้ เดิมทีตอนยังมีชีวิตเป็นปกติ ใช่แต่ไม่เคยเห็นนายเหล็กอยู่ในสายตา บางครั้งที่นายเหล็กมาทำพละพล่อขายขนมจีบ มันยังรังเกียจนายเหล็กยิ่งกว่าไส้เดือนกิ้งกือ ทว่ากลางดึกคืนนี้ ซ่อนกลิ่นต้องร่วมหอลงโลงได้เสียกับคนที่มันเคยรังเกียจชิงชัง ด้วยถูกอำนาจตะปูอาถรรพ์ควบคุมอยู่ ทำให้มองเห็นนายเหล็กหล่อเหลาราวพระเอกยี่เก น่าร่วมอภิรมย์สมสู่ด้วย นายเหล็กสุขสมอารมณ์หมาย ในแบบซ่อนเร้นจากหูตาคนในหมู่บ้านหลายคืน แม้จะสุขครึ่งๆกลางๆเนื่องจากซ่อนกลิ่นมีเพียงร่างที่ไร้วิญญาณสิงสู่ ทว่า นายเหล็กก็พึงพอใจล้นเหลือ มีความสุขอยู่เจ็ดคืน ถึงเช้ามืดวันที่แปด พลันระลึกถึง คำกำชับกำชาของอาจารย์ขึ้นมาได้ จำเป็นเหลือเกินที่เขาจะต้องจำพรากจากหญิงอันเป็นสุดที่รัก เพื่อไปสอหายาอายุวัฒนะ แต่ก่อนลงจากเรือนเขาหันมากำชับกำชาซ่อนกลิ่นอย่างห่วงใย
อาหารการกิน ข้าเตรียมไว้ให้หมดแล้ว ช่วงเวลาที่ข้าไม่อยู่เองอย่าลงจากบ้านเด็ดขาด ถ้ายังรักข้าไม่อยากเห็นข้าเสียใจ เองจะรับปากกับข้าได้ไหมซ่อนกลิ่น
ได้สิจ๊ะ ฉันรักพี่เหล็กนะ ฉันจะไม่ทำให้พี่เสียใจเป็นอันขาด ฉันสัญญา
เมื่อฝ่ายหญิงรับปากแข็งขันอย่างนั้น นายเหล็กก็หอบหิ้วสัมภาระลงจากเรือน บ่ายโฉมหน้าสู่ดงดิบ ซึ่งทะลุถึงดงพญาเย็นแดนอาถรรพ์ได้อย่างปลอดโปร่งใจไร้กังวล อันว่าดงพญาเย็นเมื่อร้อยกว่าปีก่อน มีนามเดิมว่าดงพญาไฟ ทุกอณูอากาศในดงเต็มไปด้วยอาถรรพ์ร้ายแรง ผู้บุกไปเยือนดงมฤตยูแห่งนี้ ส่วนใหญ่ผ่านการฝึกกสิณถึงขั้นสำเร็จอภิญญาสมาบัติ มีอิทธิฤทธิ์เหนือมนุษย์เหนือโลก ถึงจะไปมาในดงพญาไฟได้อย่างปลอดภัย ลำพังนายเหล็กผู้มีเพียงคาถาอาคมที่ร่ำเรียนจากอาจารย์ครึ้ม การบุกป่าดงพญาไฟหนนี้ จึงเป็นความเสี่ยงในเสี่ยง อันตรายในอันตราย หายเงียบเข้ากลีบเมฆไปนานพอดู ก็ยังไม่มีวี่แววว่า จะหวนคืนสู่หมู่บ้านได้ตามกำหนดเวลา ข้างฝ่ายซ่อนกลิ่น หะแรกมนุษย์ครึ่งคนครึ่งผี ปฏิบัติตามคำสั่งของนายเหล็กอย่างเคร่งครัด แต่เมื่อเวลาผ่านไปนานเข้านิสัยของความเป็นมนุษย์ก็เริ่มรบกวนจิตใจ การเอาแต่นั่งนั่งนอนนอนอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน ไม่เห็นเดือนเห็นตะวันกับเขาบ้างเลย เป็นอะไรที่น่าเบื่อหน่ายมาก เรื่องหนึ่งที่ยังเป็นมนุษย์ เรียกร้องให้ซ่อนกลิ่นรู้สึกฟุ้งซ่านรำคาญใจ อยากลงจากเรือนไปเดินทอดน่องให้หายเมื่อยขบ ได้เห็นวิวทิวทัศน์เพื่อความเจริญตาเจริญใจเสียบ้าง ขณะก้าวเดินลงบันไดเรือนไม้ใต้ถุนเตี้ย แดดผีตากผ้าอ้อมทอแสงเหลืองอาราม ฉาบไหลเรือนร่างอันงดงามจนดูประหนึ่งมนุษย์ทองคำแต่ไม่ช้าไม่นานท้องฟ้าก็เริ่มขมุกขมัวเพราะใกล้ค่ำเต็มที ร่างสคลานของซ่อนกลิ่น เปลี่ยนจากสีทองอารามเป็นเงาดำตะคุ่มตะคุ่ม เดินตรงไปยังป่าช้า อันเป็นสถานที่ซึ่งมีความคุ้นชินสุดๆก่อนจะถูกชุบชีวิตให้เป็นครึ่งคนครึ่งผี และเป็นความบังเอิญอย่างยิ่งที่สัปเหร่อแผลง เดินจิบเหล้าอยู่แถวๆปากทางเข้าป่าช้าวัดหงพรายพอดี ด้วยธรรมชาติของสัปเหร่อ ย่อมไม่กลัวความวิเวกวังเวงใจ ตลอดจนผีสางนางไม้ทุกจำพวก สัปเหร่อและเห็นร่างอรชรอ่อนแอนเดินตรงมาแต่ไกล ซ้ำยังมุ่งมายังป่าช้าเสียด้วย สัปเหร่อผู้มีหน้าตาน่ากลัวเกือบเท่าผี แต่นิสัยเจ้าชู้ประตูดินเห็นผู้หญิงสวยๆเป็นไม่ได้ พี่แกจึงพาร่างผอมสูงเหมือนไม้เสียบผี ปราดเข้าท่าฝ่ายหญิงทันที น้องเอ๋ย เป็นสาวเป็นนางมาเดินอยู่คนเดียวในป่าช้า มันอันตรายมากนะจ๊ะ พี่นี้จะขอเดินไปเป็นเพื่อนได้ไหมจ๊ะ
นั่นใครน่ะ แถวนี้มีอันตรายด้วยเหรอ
ซ่อนกลิ่น มีความเป็นครึ่งผีอยู่ในตัวไม่รู้จักคำว่ากลัวผี ถึงแม้สัปเหร่อจะมีหน้าตาเหมือนผีก็กล้าหยุดยืนพูดคุยด้วย สัปเหร่อแผลงเลยคิดเข้าข้างตัวเองว่า หุ่นอย่างข้าก็ไม่ใช่ย่อย พอจะมีผู้หญิงสวยๆ หยุดยืนคุยด้วยในระยะใกล้ชิดห่างกันเพียงวาเศษๆในย่านนี้ ใครต่อใครเรียกพี่ว่า สัปเหร่อแผลง ภัยที่พี่พูดถึงเมื่อตะกี้นี้ ก็คือผีไงล่ะจ๊ะ เพราะที่นี่อยู่ในเขตป่าช้า แต่ถ้าน้องมีพี่เดินคุ้มกันให้ละก็รับประกันได้เลยว่า ไม่มีภัยใดๆมากล้ำกลายเป็นอันขาดหรอกจ้า
ถ้าที่นี่ผีดุนักแล้วก็ ถ้าอย่างนั้นพี่ช่วยเดินไปส่งฉันที่บ้านหน่อยสิจ๊ะ
โอ้ได้เลยน้องเอ๋ย ต่อให้บ้านอยู่ไกลถึงขอบฟ้าป่าหิมพานต์ พี่ก็ยินดีจะไปส่งจ้า
โน่น บ้านฉันอยู่ทางโน้น
งั้นน้องเดินนำหน้าได้เลย พี่แผลง จะขอเป็นหน่วยระวังหลังให้เองนะจ๊ะ ผู้หญิงให้ไปส่งแปลว่าไว้วางใจสุดๆแล้วก็อาจแปลว่ามีใจให้อีกด้วย สัปเหร่อแผลงจึงวางมาดสง่า ติดสอยห้อยตามสาวสวยไปยังเรือนใต้ถุนเตี้ย ซึ่งปลูกสร้างอยู่ในดงลึกห่างตัวหมู่บ้านไกลลิบ พี่แก่เลยฉวยโอกาสขอขึ้นไปส่งถึงบนเรือน แถมช่วยจุดตะเกียงรั้วส่องสว่างให้ เมื่อบนเรือนสว่างด้วยแสงตะเกียง พี่แก่จึงเห็นชัดถนัดตาเดี๋ยวนี้เองว่า สาวแสนสวยคนนี้มีตะปูดอกใหญ่ตอกไว้ที่กลางหว่างคิ้วจนมิดด้าม เห็นแล้วตกใจจนเซผงะร้องอุทานอย่างตื่นเต้นเฮ้ยน้องสาว ทำไมกลางแสกหน้ามีตะปูตอกอยู่ตัวนึงล่ะ คนเราลำพังหนามต่ำนิ้วก็ปวดแทบรากเลือดแล้ว นี่ตะปูทั้งตัวตอกจมลึกซะขนาดนั้น มีทรมานแย่หรือน้องเอ๋ย
ก็ไม่เจ็บปวดอะไรหรอกจ้า แค่รู้สึกรำคาญเท่านั้นเอง ถ้าพี่อยากช่วยฉันจริงๆแล้วก็ งั้นช่วยดึงตะปูกับด้ายสายสิญจน์ที่ข้อมือออกให้ทีสิจ๊ะ
เท่านั้นเองสัปเหร่อแผลง ก็เร่งทำตามที่ฝ่ายหญิงร้องขอ ไม่เฉลียวใจแม้แต่น้อยว่า คนธรรมดาที่ไหนจะทนให้ผู้อื่นเอาตะปูมาตอกตรึงไว้จนทะลุกะโหลก แย่กว่านั้นก็คือพี่แก่เป็นเพียงสัปเหร่อชั้นหางแถว ไม่ใช่หัวหน้าสัปเหร่อไม่มีความรู้ในเรื่องวิทยาอาคม เมื่อไม่รู้เพราะไม่ใช่จอมขมังเวท พี่แก่จึงไม่รู้เบื้องลึกว่า ทันทีที่ตะปูและด้ายอาถรรพ์ถูกถอดถอนออกไป มนุษย์ครึ่งคนครึ่งผี จะไม่มีวัตถุอาถรรพ์ควบคุม และจะเหลือเพียงครึ่งที่เป็นผี ซ้ำยังเป็นผีดิบดูดเลือด มีเขี้ยวสี่ซี่ยาวออกมานอกปาก สัปเหร่อเห็นในระยะประชิดถึงกับแหกปากร้องเสียงหลง เฮ้ยเล่นกลหรืออะไรกันนี่น้องสาว กลหรือจริงจริงหรือเล่นกลกันแน่จ๊ะเอ้ย
แล้วแกคิดว่าอะไรล่ะ
นอกจากเขี้ยวยาวอันน่าเสียวสยอง ในตาสาวผีดิบยังแดงก่ำเหมือนมีเลือดสดๆขังอยู่ในกระบอกตา แสดงว่าไม่ใช่การเล่นกลมายาสาไถเสียแล้ว ความเจ้าชู้ประตูดินก็เด็นหายไปจากสมองในเดี๋ยวนั้น เหลือแต่ความตกใจจนขนหัวลุก ตั้งท่าจะเผ่นลงจากเรือนใต้ถุนเตี้ยชนิดสุดฝีตีน ทว่าผีดิบสาวคล่องแคล่วกว่าพี่แกหลายเท่านัก ถลันไปยืนขวางประตูไว้ด้วยความว่องไวปานสายลมพัด ก่อนจะกระโจนถีบที่หน้าท้องตูมเดียว ร่างสับเปลือแผลงปลิวไปกระแทกกับเสาเรือนดังโครมใหญ่ หลังจากร้องลั่นไม่เป็นภาษาได้อีกคำเดียว สัปเหร่อจอมเจ้าชู้ก็ไม่รอก ทรุดฮวบลงไปนอนคอพับคออ่อนหมดสติ เปิดโอกาสให้สาวผีดิบบุกเข้าประชิดตัว จากนั้นเลือดสดๆอุ่นระอุที่ลำคอก็กลายเป็นอาหารอันโอชะของมนุษย์ครึ่งผี เมื่อดูดเลือดจนอิ่มแปร่ครึ่งผีจึงเปลี่ยนเป็นผีดิบดูดเลือดอย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อมีเหตุบังเอิญทำให้เกิดเหตุสยองเช่นนี้ขึ้น ไม่ว่ายาวิเศษขนาดใดที่นายเหล็กจะหามาได้ ก็ป่วยการเปล่าประโยชน์ ซ่อนกลิ่นไม่มีวันคืนชีพจากความเป็นผีดิบดูดเลือดได้อีกแล้ว นับจากคืนที่สัปเหร่อแผลงพบจุดจบ หมู่บ้านวัดหงพราย เริ่มมีภัยมืดออกรังควานชาวบ้าน ทำเอาผู้คนล้มตายไปอย่างลึกลับหลายต่อหลายศพ ทุกศพแต่แห้งกรังเหมือนไม่มีเลือดอยู่ในตัวสักหยดเดียว มันเป็นปรากฏการณ์ประหลาด ทำให้ชาวบ้านตกอยู่ในความหวาดกลัวภัยมืด หลังอาทิตย์อัสดงแล้ว ไม่มีใครหน้าไหนกล้าโผล่หัวออกมาจากบ้านเรือนเด็ดขาด ครบสามเดือนที่นายเหล็กหายเข้ากลีบเมฆ ตอนโพล้เพล้ของเดือนที่สี่ศิษย์ก้นกุฏิของหมอครึ้มก็กลับจากป่าดงพญาไฟ พยานความสำเร็จคือกิ่งไม้สีม่วงที่ปลายกิ่งมีผลสีแสดพวงใหญ่ นั่นคือยาอายุวัฒนะ นายเหล็กดุมเดินกลับถึงบ้านก่อนตะวันชิงพลบ เขาก้าวขึ้นบันไดเรือนอย่างคนไม่รู้ทุกเรื่องที่เกิดขึ้น ร้องเรียกซ่อนกลิ่นอย่างปิติ ที่จะได้ครอบครองหญิงสุดที่รักทั้งร่างกายและจิตวิญญาณ
ซ่อนกลิ่น ข้ากลับมาแล้ว ข้าคิดถึงเอ็งเหลือเกิน
ความปลาบปลื้มทำให้นายเหล็กเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ ไม่ทันสังเกตเห็นความผิดปกติ ว่าบัดนี้เมียครึ่งคนครึ่งผี ไม่มีตะปูกายสิทธิ์และได้อาถรรพ์ติดกายเสียแล้ว ขณะที่เขานั่งยองๆเพื่อจุดตะเกียงขับไล่ความมืดบนเรือน เป็นพริบตาที่สาวผีดิบมีเขี้ยวยาวออกมา กำลังย่างสามขุมเข้าใส่ในเหล็ก เขาเพิ่งสำเนียกถึงความผิดปกติก็ต่อเมื่อ โดนผีดิบถีบเปรี้ยงจนกระเด็นไปติดข้างฝา เป็นคนธรรมดาอาจสลบเหมือดขาที่ เดชบุญที่อาจารย์ครึ้ม เคยเอาว่านร้อยแปดชนิดอาบให้ จนร่างกายแข็งแกร่งเหมือนเหล็กสมชื่อ การโดนถีบจึงแค่จุกเสียด ยังมีโอกาสตกใจที่เห็นซ่อนกลิ่นเปลี่ยนร่างเป็นผีดิบดูดเลือด
เฮ้ยเมียข้าเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงวะ
อุทานอย่างตกใจได้ประโยคเดียว กรงเล็บผีดิบก็คว้าหมับเข้าที่ลำคอ แล้วฝังคมเขี้ยวตามมาติดๆดูดเลือดของเขาไปหลายอึก มันผู้ใดโดนผีดิบดูดเลือดแม้แต่หยดเดียวจะล้มตายอย่างไร้ทางรอด อย่างไรก็ตาม คนอย่างในเหล็กเป็นศิษย์มีครู ยามคับขันของชีวิตยังสามารถควบคุมสติได้มั่น กระชากมีดหมอลงอาคมฟันสวนออกไป ฉับเดียวลำคอสาวผีดิบขาดแหว่งไปกว่าครึ่ง แต่กรงเล็บของมันที่ตะกุยใส่ ก็คมพอจะกระชากลูกกระเดือกในเหล็กหลุดติดมือ จากนั้นทั้งสองร่างก็ล้มฟาดแทบพร้อมกัน ผีดูดเลือดซ่อนกลิ่นถึงจะเป็นผีดิบ แต่อำนาจของมีดหมอลงอาคม มีฤทธิ์เดชเพียงพอที่จะส่งมันให้ตายรอบสอง รอบนี้ต่อให้เทวดาก็ชุบชีวิตให้คืนชีพไม่ไหว ฝ่ายในเหล็กนั้นเล่าสู้อุตส่าห์ไปหายาอายุวัฒนะแทบล้มประดาตาย ลงท้ายก็ไม่มีวาสนาได้ครอบครองหญิงผู้เป็นสุดที่รักด้วยเสียชีวิตไปพร้อมกัน เหตุน่าสลดใจทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้ อาจเป็นเพราะในเหล็กสมัครใจเป็นหมอผี เจริญรอยตามอาจารย์ครึ้มจอมขมังเวท ลงท้ายจึงต้องตายด้วยน้ำมือผี เข้าตำราหมองูตายเพราะงู หมอผีก็ต้องตายเพราะผี กลายเป็นผีเฝ้าเรือนร่วมกับซ่อนกลิ่น จะกล่าวว่าเป็นความรักที่สมหวังหรือไม่ก็อธิบายยาก น่าเสียดายก็แต่ยาอายุวัฒนะ อันเปี่ยมด้วยอำนาจวิเศษศักดิ์สิทธิ์ สามารถชุบคนตายให้ฟื้นคืนชีพได้ เมื่อไม่มีในเหล็กอยู่ในโลก ต่อให้มีคนโชคดีมาพบเจอกิ่งไม้สีม่วง ที่มีผลเป็นสีแสดกิ่งนี้ ก็คงมองผ่านไป เหมือนคำพังเพยที่ว่าไก่ได้พลอย เพราะใครเล่าจะรู้ซึ้งถึงคุณค่าที่แฝงอยู่ในกิ่งยาอายุวัฒนะกิ่งนี้ จุดจบของผีดิบซ่อนกลิ่น คือการปิดฉากของฆาตกรดูดเลือดผู้ลึกลับ นับตั้งแต่มันตายรอบที่สอง ไม่ปรากฏว่า มีภัยมืดอะไร มารังควานชาวบ้านย่านวัดหงพรายอีกเลย